เรื่องหนูนิดไม่อยากไปหาหมอ
อ๋อ
นั่งดีๆค่ะ หนูนิดไม่อยากไปหาหมอ
ทำไมอะคะอุ้ยพี่ตัง
ปิดเทอมแล้ว
บอกหาพี่ตังอ่ะ
ใช่ค่ะ ปิดเทอมแล้วหนูนิดไปอยู่บ้านคุณปู่คุณย่าที่ต่างจังหวัด
อันนี้ยายจ๋า
ซึ่งมีเนื้อที่กว้างขวาง
ใช่อันนี้ยายจ๋าอันนี้บอก
มีที่ให้วิ่งเล่น
อันนี้บอกอันนี้กึมอันนี้เข็ม
ค่ะ โอเค มีต้นไม้ใหญ่ มีดอกไม้ มีผีเสื้อสวยๆ และมีแปลงผักสวนครัวอีกด้วย นี่เข็ม นี่ใครคะ
บอก
แล้วเนี่ยคะ
แดจิน
ฮะ ตัวไหนดีกึม
กึม
แล้วเนี่ยใครคะ
พี่ตัง
นี่ใครคะ
ยายจ๋า
โอเค นี่เข็มทิศช่วยปลูกผักใช่ไหม
ก็มีมูด้วยนะมีมูด้วยนะเนี่ยอันนี้มูน
โมนอยู่นี่อันนี้นก
อันนี้ มูนใช่อันนี้มูนค่ะ
ค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ
มูนต่อไปก็มูน เน่น
อันนี้ใครคะพี่บัว
ค่ะ
ต้นกล้า
แก้ว
ดอกแก้ว
แก้ว
อยู่ที่นี่หนูนิดมีเพื่อนหลายคนชื่อพี่บัว ต้นกล้า และดอกแก้ว วันนี้หนูนิดไปเล่นในสวนข้างบ้าน ขณะที่กำลังเล่นกันอยู่ ฝนก็ตกมา แต่เด็กๆก็ยังเล่นกันต่ออย่างสนุกสนาน จนคุณย่ามาเรียกเข้าบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะไม่สบายนะ เข้าบ้านกันได้แล้วนะ ฝนตก
ไม่ได้อ่ะ
เนี่ยคนพวกนี้ดื้อใช่ไหมคะ เช้าวันรุ่งขึ้น หนูนิดก็ไม่สบายจริงๆ มีอาการน้ำมูกไหล คุณย่าบอกว่าให้นอนพักมากๆ จะได้หาย แต่หนูนิดไม่เชื่อฟัง พอคุณย่าเผลอ หนูนิด ก็แอบออกไปเล่นกับเพื่อนๆอีก เนี่ย ที่ไม่สบายเพราะไม่เชื่อคุณย่าใช่ไหม เล่นกันตากฝนใช่ไหมคะ เนี่ยก็เลยเป็นหวัด แล้วพอไม่สบายอ่ะก็ยังไม่นอนพักอีก แอบออกไปเล่นอีกเนี่ย แอบออกไปเห็นไหม คุณย่าไม่เห็น เห็นไหมคะเนี่ย
ทำไมคุณยายไม่เห็นนะคะ
ก็เขาแอบไงคะ เนี่ย ไม่สบายก็ต้องนอนพักเยอะๆ รู้ไหม ต่อไป นี่ ตอนเย็น หนูนิดมีอาการไม่สบายมากกว่าเดิม นี่หนักเข้าไปเลยอาการ หนูนิดตัวร้อนจี ปวดหัว น้ำมูกไหล แล้วก็จาม ฮัดเชย เหมือนเข็มป่ะเนี่ย อยู่ตลอดเวลา
มันเข็ดเลย
คุณย่าจึงบอกว่าพรุ่งนี้จะพาหนูนิดไปหาหมอ พอหนูนิด ได้ยินก็ร้องไห้บอกว่าหนูจะกลับบ้าน หนูไม่ไปหาหมอ หนูนิดร้องไห้ กลัวหมอจนหลับไปนี่ไม่สบายก็ต้องไปหาคุณหมอให้คุณหมอให้ยา
โอเคมาเก็บ
ใช
ไป่หาหมอฉีดยาตรงนี้นิดเดียวไม่เจ็บเลย
จ้าจ้าต่อไปนะคะนี่ไม่สบายมากเลยเห็นไหม เช้าวันรุ่งขึ้นคุณย่าก็ปลุกหนูนิด ตื่นหรือยังลูกไปหาหมอกันจะได้หาย
ทำไมเป็นแบบนี้นะ
ก็เขาไม่สบายเขานอนอยู่ค่ะ แต่ไม่ว่าคุณย่าจะพยายามพูดอย่างไรหนูนิดก็ไม่ยอมไป เหมือนเข็มทิศอ่ะพอยายบอกเนี่ยต้องไปหาหมอร้องไห้กลัวอีก เอาแต่ดิ้นแล้วก็ร้องไห้เสียงดังตะโกนว่าหนูไม่ไปหาหมอ คุณปู่คุณย่า
หมอจุ้ง
เหมือนกันเลย
เหนื่อยไม่รู้จะทำอย่างไร
เด็ก
เวลาบอกตุ่มขึ้นทายานะลูกเข็มไม่ทายาเข็มไม่ทายาอ่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะหายใช่ป่ะ
ค่ะ
<laughs> ทฤษฎีเป๊ะ
เอ้า
เราเขียนไว้ไง นี่เห็นไหมร้องไห้โยเย ขณะที่หนูนิดกำลังร้องไห้อยู่นั้นเพื่อนๆก็โผล่หน้าเข้ามาทำไมหนูนิดไม่ไปหาหมอล่ะหนูนิดกลัวหมอเหรอ เรายังไม่กลัวเลยดอกแก้วเพื่อนที่ตัวเล็กที่สุดพูดขึ้นมา
เรียกใคร
ไงดอกแก้ว
เรียกใคร
นี่พี่บัวนี่ต้นกล้า
ต้นกล้า
ไม่เห็นจะต้องกลัวเลยไปหาหมอใช่ไหมคะ
มูน
นี่ไง พอหนูนิดเห็นเพื่อนๆก็หยุดร้องไห้แล้วถามว่าดอกแก้วไม่กลัวโดนคุณหมอฉีดยาหรอจืด ไม่กลัวหรอกพวกเราไม่มีใครกลัวหมอเลย เพื่อนๆตอบหนูนิดคุณหมอใจดีรักษาหนูนิดให้หาย
บา
แล้วจะได้มาเล่นกับพวกเราอีกเด็กๆช่วยกันพูดจนหนูนิดยอมไปหาหมอ เห็นไหมคะ
มาเขาอยู่ที่บ้านนะคะ
ใช่เขานอนไม่สบายอยู่ที่บ้าน
คุณย่าเขา
คุณย่าก็อยู่ข้างเนี่ยแล้วพวกเพื่อนๆเนี่ยเขาก็มาคุยกัน นี่คุณหมอเห็นไหม เมื่อไปถึงคลินิกคุณหมอได้ตรวจอาการของหนูนิดแล้วบอกว่าเป็นไข้หวัด ฉีดยาเข็มเดียวก็หาย พอหนูนิดได้ยินก็ใจหายวาบบอกคุณหมอว่าไม่ฉีดยาได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็เริ่มร้องไห้อีกกลัวอีก คุณหมอจึงถามหนูนิดว่า หนูนิดเคยโดนมดกัดไหมคะ
ไม่จะมา โดนค่ะ
ฉีดยาก็เจ็บนิดเดียวเหมือนมดกัด
ใช่ ใช่ใช่คุณลุงอะค่ะ
ค่ะอ๋อคุณลุงหมอเหรอคะ
ทำไม
แล้วหนูนิดก็จะหาย
คุณลุงหมอไหนอะ
ป่วยวิ่งเล่นได้เหมือนเดิม
คุณลุงหมอไหนอะ
ก็อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะตอนนี้เข็มทิศแข็งแรงไม่เป็นอะไร
คุณลุงหมอ
แต่ถ้าเข็มทิศนะเอามือสกปรกสกปรกเข้าปากอ่ะนั่นแหละแล้วเข็มทิศก็จะปวดท้องพอปวดท้องท้องก็เสียปวดท้องมากจูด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 อันนั้นอ่ะต้องไปหาหมอ รู้ไหมคะถึงได้บอกอย่าเอามือสกปรกเข้าปากเข้าใจไหมคะ
ค่ะ มามยา
นี่ฉีดยา
ยัง เจ็บไหม
คุณหมอฉีดยาเบาๆนะคะ หนูนิด บอกแล้วหลับตาปี คุณหมอเอาสำลีชุบแอลกอฮอล์เย็นๆทาที่แขนหนูนิด แล้วหนูนิดก็รู้สึกว่ามีอะไรมาจิ้มที่แขนปึก คุณหมอฉีดยาเบามากจนหนูนิดไม่รู้สึกเจ็บเลย จากนั้นคุณหมอก็บอกให้หนูนิดกินยาตามที่คุณหมอสั่ง
มาเด้งอะไรเม็ดอันนี้น้ำเม็ดอันนี้น้ำ
จะได้หายไวๆใช
เม็ด่
เนี่ยยาเห็นไหมคะ
เก็บก็หม่ำใจน้ำส้มเก็บก็ ดูดเข้าไปก็ หม่ำเคี้ยวอร่อยมากเลย
อ๋อเหรอคะ หนูนิดกลับมาบ้าน กินยาตามที่คุณหมอสั่งนอนพักผ่อน กินอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยผักก็ต้องกินเข้าใจไหมคะ
เค็มหม่ำผักแล้วอ่ะ
เหรอเดี๋ยวเวลาทานผักเดี๋ยวป้าจะถ่ายคลิปไว้ให้เข็มดูนะว่าทานแต่ถ้าเข็มไม่ทานนะเข็มไม่เอาผักเขาไม่เอาผักป้าก็จะถ่ายไว้ให้เข็มดูเหมือนกันโอเคไหม
ค่ะ
และไม่กินน้ำแข็งหรือดื่มน้ำเย็น2 วันต่อมาหนูนิดก็หาย เป็นปกติไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้เหมือนเดิม เนี่ยทำตามที่คุณหมอ
ทำไม อ่ะ
ก็หายไงคะไม่ป่วยแล้ว พอใกล้วันเปิดเทอมคุณพ่อกับคุณแม่ก็มารับหนูนิดกลับบ้าน คุณย่าจึงเล่าเรื่องที่หนูนิดไม่สบายและไปหาหมอให้ฟังหนูนิดจึงรีบบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูนิดไม่กลัวคุณหมออีกแล้วค่ะ ก่อนขึ้นรถกลับบ้าน
เขาบ๊ายบายเหรอ
ใช่หนูนิดสัญญากับเพื่อนๆว่าปิดเทอมคราวหน้าหนูนิดจะกลับมาเล่นกับเพื่อนๆอีกนี่ไปแล้วเพื่อนๆอยู่นี่บ๊ายบาย
ทำไมอ่ะ
ก็บ้านหนูนิดสมมติว่าเนี่ย
โรงเรียนเปิดเทอมแล้วไง
บ้านเข็มอยู่ชลบุรีใช่ป่ะพอปิดเทอมเข็มไปเที่ยวพระประแดง แล้วเข็มก็เล่นกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพอถึงเวลาเปิดเทอมจะต้องมาเรียนหนังสืออะค่ะ เข็มก็กลับมาชลบุรีก็บ๊ายบายเพื่อนๆที่พระประแดงบ๊ายบายเข็มมากลับชลบุรีก่อนนะ จบ ที่บ้านพรุ่งนี้เป็นวันเปิดเทอมหนูนิดรีบเข้านอนตั้งใจว่าจะตื่นแต่เช้ารีบไปโรงเรียนเพราะหนูนิดมีเรื่องสนุกสนุกจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเยอะแยะ
บอกขาคันอ่ะ
และเรื่องที่สำคัญที่สุดคือหนูนิดจะบอกเพื่อนๆว่า
บอกขาคัน
หนูนิดไม่กลัวหมอแล้ว
บอกขาเก็บคัน
และจะไม่กลัวเข็มฉีดยาอีกด้วย
คันตัวเอง
โอเค
ตอนเด็ก
คันเหรอคะ คันพุงเหรอคะ
จบ
จบ
น้องเข้ากล้องไป
อยากกล้วยแผ่จ้ะ